เกาะเต่าสุราษฎร์ธานีดิฉันเคยไปนะเกาะเต่าสวยมาก
อืม
ฟ้าสวยทะเลใสแล้วทีนี้จะมีรีสอร์ทอยู่ที่หนึ่งอะค่ะเขาตั้งอยู่บนโขดหินอยู่ตรงซอกเลยแล้วห้องนี้เขาบอกกันว่าจองยากมากเลยนะคะแล้วเพจดังเนี่ยเขาก็ไปโพสต์ว่า
อืม
ตรงนี้มาสร้างเนี่ยไปขออนุญาตใคร
อืม
คือภาพสวยมากเลยนะคุณผู้ชมเพจสตรองต้านทุจริตจังหวัดสุราษฎร์ธานีโพสต์ภาพรีสอร์ทนี้เอาไว้นะคะชื่อว่ารีสอร์ทเคฟชาร์กวิลล่าเนี่ยตรงห้องนี้เขาบอกว่าห้อง
อืม
โอ้
C5C
มีอยู่ห้องเดียวเลยป่ะ
จองยากมากตั้งอยู่ห้องเดียวกลางซอกหิน
โอ
บนโขด้หินแล้วพี่กิ้งถ้าเปิดประตูห้องออกมาวิวน้ำทะเล
โอ้โฮ
ทะเลสีฟ้าฟ้าครามๆแบบนี้
อืม
สวยอ่ะ
คือสวยมาก
เออมันสวยอ่ะมันใช่มันสวยจริงค่ะ
สวยมากจริงๆค่ะตรงนี้ แต่มันเป็นวิวที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามันไปตั้งรีสอร์ทได้ด้วยเหรอ
เออ
ที่ตรงนี้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายวิชุวิทย์ จินโตนะคะได้บอกนะคะว่าตอนนี้ได้สั่งการให้กับทางอำเภอเกาะพะงันเทศบาลตำบลเกาะเต่ารวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะซึ่งปกติพื้นที่ของเกาะเต่าเนี่ยเป็นพื้นที่ราชพัสดุทั้งเกาะเลยโดยมีกรมธนารักษ์ดูแลจากการตรวจสอบเบื้องต้นอาคารแห่งนี้ไม่ได้ขออนุญาตการก่อสร้างจากเทศบาลตำบลเกาะเต่า
อืม ครับ
แล้วก็พื้นที่ครอบครองก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการจ่ายค่าเช่าที่ดินจากธนารักษ์ด้วย
อืม
เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยสั่งปิดห้ามใช้อาคารนี้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาส่วนการดำเนินคดีเห็นว่าวันจันทร์ที่ 26 นี้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เรียกสอบผู้ประกอบการเจ้าของรีสอร์ทรายนี้ด้วย
อืม ครับ
อืม
สวยก็จริงแต่ต้องดูด้วยว่าตั้งบนพื้นที่
เออ
ถูกไหม
เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
อืม
มีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่นะคะ
อื้อฮือถ้าไม่ได้ขออนุญาตแล้วไปก่อสร้างนี่ใจกล้ามากเลยนะ
เนาะ
ค่ะ
เขาคงไม่คิดว่าจะมีใครไปตรวจหรือเปล่าคะ
เออ ได้เหรอ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราเป็นคนไปพักนี่เราผิดไหม
ถ้าโอ้โฮ
โหถ้าคนไปพักเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ไงพี่กิ้ง
ยากเลย เออ
เออ
ว่าเขาสร้างมาถูกหรือผิดก็สร้างได้อะเราก็คิดว่าเขาขออนุญาตถูกต้องอยู่
ถ้า อืม
งี้ไปพักแล้วขอเงินคืนได้ไหม
แล้ว โอ้โห
<chuckles> แต่พักไปแล้วไง
แล้วจองยากด้วยที่นี่
เออ ค่ะ
ครับ